สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสนะครับ เดือนมีนาคมนะครับวันนี้วันที่7นะ วันนี้แวะเข้ามาตลาดไทคลองถมอีกแล้วนะครับนะฮะตลาดไทคลองถมปทุมธานีนะครับนะฮะ ตลาดนี้ก็จะมีทุกวันอังคารและวันพุธนะครับทุกวันอังคารและวันพฤหัสครับช่วงบ่ายๆไปถึงมืดนะ ฮะ วันนี้มาถึงตะวันหน่อยบ่าย 3นะครับประมาณนี้ ร้อนนะครับโอ้โหสุดยอดนะช่วงนี้เข้าหน้าร้อนนะฮะ ใครที่ร่างกายทนแดดไม่ไหวนี่อย่ามาเดินนะจะเป็นลมง่ายๆผมเดินใน 2-3 ซอยผมก็ต้องหยุดพักแล้วนะพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินต่อนะครับ เดินจนชินนะฮะขนาดเดินบ่อยๆเดินจนชินเดินประจำนี่ยัง ร้อนมากๆก็เอาแย่เหมือนกันนะครับ มาเย็นเขาไม่ไหว มาเย็นนี่ก็จะเจอแบบหาที่จอดรถยากนะฮะ <laughs> เลยต้องมาในช่วงนี้นะครับพอเขามากันเราก็จะกลับแล้วนะที่มากันเยอะๆกันอย่างเงี้ยผมก็กลับแล้ว
ไงถึงนานแล้ว
ครับผม
ก็
ถึงประมาณบ่ายโมง
ไม่ร้อนเลยเนาะ
โอ้เอาเรื่องเลยนะครับไม่อยากเดินไม่ได้เลย
<laughs> เออ
อยากจะนั่งอยู่ในร่มเนี่ยนะ
เออ มีลมยังค่อยชั่ว
ครับ
ครับ
ถ้ามีลม
โอ้แดดดีๆนะโซลาร์เซลล์นั่น <laughs> เอ๊ะจำไม่ได้
อ๋อ ฝาปิดหน้าใครจำได้
<laughs> เออ
ใช่ไหม ข้างล่างเขียน ตัวที่เป็นคิด
น่าจะเกี่ยวกับ
ใช่ไหม แต่ทำไมมันทำมาดีละเอียด ทำมา อยู่แบบละเอียดดี
ทองเหลือง เอาหมดคุยราคา
ไหนอยู่ตรงนี้
โลละพันเอาไหมยกหมดเลย เออใครวางเลย งานทองเหลือง เรียกงานอะไรงานใน งานอะไรว่า
ตัวละ3,500
ติดอัน
ถ้าไปแปลงตู้นอน ได้เลย สไลด์วิ่งไปเลย ให้ยื่นออกข้างหน้าแล้วก็กึบกลับมาข้างหลังอีก ได้หลายอย่างแปลง
เก่าแล้วนะ เปียก เออ บอกมันมีกี่คู่บอกว่าเก็บไว้ให้4-5 คู่ บอกได้ พอบอกไปมาบอกเก็บละมีไปตังค์อ้าวแล้วไม่บอกเลยตังค์
ครับขยับไปเลยครับตัวไหน ของใหม่ด้วย
ก่อน เท่าไหร่
ตัวละ550
ฮะ550เป็นเฟรมอะไร
เป็นของแบรนด์อิตาลีเลย ตัวนี้จะเป็นเลนส์ multi-coat ตัวนี้เป็น ตัวนี้จะแพงกว่าเป็น multi-coat แพงกว่า นี่ดอกไฟฟ้า
เอาลื้อใหญ่เลย
ครับ ได้อะไรเล่นบ้างอ่ะ
เพิ่งไม่ถึง ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ตลาดไทคลองถมนะครับใครที่สนใจจะมาลงขายนะครับก็ติดต่อนะฮะติดต่อกับทางเพจของตลาดไทเลยนะครับ ใน Facebook เรื่องไงนะฮะพิมพ์ Google เข้าไปนะฮะบอกว่าตลาดไทคลองถมนะฮะก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ สถานที่ติดต่อเรื่องไงนะฮะลองคุยกันดูนะครับราคาล็อกนะฮะ เจอ iMac 1เครื่องนะครับตัวนี้ คาดคะเนไว้ดูจากรูปทรงแล้วน่าจะเป็นตระกูล i นะครับ นะฮะน่าจะไม่เกิน i5 นะตัวนี้นะครับเป็นตัวหนา นะครับ
ก็ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ นะเพราะตามซอยจะมีแนวสายไฟ นะครับบางซอยปล่อยไฟไปแล้วท่านเหยียบปุ๊บ ไฟระเบิด
เครื่องเล่นอิเล็กโทรนนะครับนะฮะข้างล่างผุมาเลยนะฮะตัวเหยียบเบสนะฮะก็ลองผุแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่านะฮะเจ้าของไม่อยู่ก็จะถามหน่อยว่าราคาเท่าไหร่นะครับสนใจลำโพงมันนะข้างใน
4169นะครับสองเบอร์นี้นะครับ สำหรับเรียกล็อกนะครับแล้วก็แจ้งเข้าสายนะครับ สำหรับนะครับร้านค้านะครับที่เข้าสาย นะครับไม่ว่าจะเป็นโซนอาหารโซนเสื้อผ้านะครับ เราจะมีเวลาเข้าเวลาออกนะครับ เวลาช่วง ที่เราจะไม่ให้รถเข้าตลาดก็คือช่วง 3:30 ไปแล้วนะครับสำหรับท่านที่มาสายนะครับท่านต้องปรับพฤติกรรมของตัวท่านเอง
แต่มันมีตัวซับ ฆ่าเชื้อกันอะไร
วันนี้มาก็จะแวะมาเอากล่องร้านนี้ด้วยนะครับนะฮะแต่แกกำลังง่วนอยู่กำลังขายของอยู่ก็เลยเดินผ่านเดี๋ยวขากลับค่อยมาเอานะเป็นกล่องแอมลอดนะครับสั่งก็ไว้นะฮะ กล่องงานไม้นะครับนะฮะสั่งก็ทำสวยๆนะครับพอดีจะมีงานแอมลอดมีสั่งไว้ก็เลยต้องสั่งการไม้แบบนี้นะฮะ
10 นาทีนะครับ นะส่วนของผมนะครับถ้าท่านจะออกนะครับแนะนำให้ออกทางด้านหลังนะครับกรณี3 ทุ่มไปแล้ว นะครับไม่ใช่ขี่ออกมาทางด้านหน้านะครับเพราะทางด้านหน้านะครับบางร้านยังค้าขายอยู่ ข้างหลังมักจะเก็บไว้กว่านะครับก็คือ3 ทุ่มไปแล้ว นะครับก็คือ3 ทุ่ม 10 นาทีก็ได้นะครับแล้วค่อยออก นะครับไม่ใช่ออก2 ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มนะครับ ไม่เอานะครับ
ไม่ร้อนเลยหนาวหนาว
เราความเข้าใจกันตามที่ผมประกาศเลยนะครับ
นั่นเลยดิ เดินต่อดีกว่า วันนี้รีบกลับ เดินไปแล้ว
บ่อไว้ที่ร้านด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ความสะดวกและรวดเร็วของเจ้าหน้าที่นะคะ ถ้าท่านไม่อยู่ก็ขอความร่วมมือนะคะฝากข้างร้านก็ได้ค่ะ
ไม่สนิทเลยครับผมร้านข้างๆจะฝากไว้ก็แบบว่า
ร้อนไหม โคตรร้อนเลย
เรือป๋า
หลับไปแล้วหนึ่งคน แต่ลมมันเย็นดีนะ แต่ร้อนชิบเป๋งเลย
อากาศดีป๋า
อากาศดี
ดีที่ยังไม่ตาย
<laughs> เออ
ประกาศค่ะท่านใดเป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนฮนกฮูก
เรารู้เลย
มันจะมีตลาดอยู่อันเดียว
ใต้สะพานลูกไปนู่นก็จะเป็นมหา
ทะลุไปจะเป็น
ถ้าไปทางนู้นเป็น
เส้นตัดใหม่ไปเจอวัดเรืองยศไง ตอนนั้นก็อยู่ละแวกเนี่ยอยู่ตอนแรกอยู่วัดเรืองยศแล้วก็ย้ายไปอยู่วัด
แล้วมี ให้เล่น 5 ที่ โดยแซง ออโต้รุ่นเก่ามีแค่ 2 1 อย่างนี้มี 1 2 3 4 5แล้วก็มีตัว แดงนี่มีปุ่มให้กด ประหยัดน้ำมัน ก็ประหยัดน้ำมันก็ธรรมดาถ้าเกิดว่าอยากวิ่ง เหยียบพุ่งๆก็กดปุ่มเลย
190
50อยู่ตามสบายเลย ผมก็ส่ง100เหมือนกัน แต่ที่ผมปกติต้องขาย190
การได้มาตะวันนี่มันก็มีโอกาสได้เลือกของได้เยอะ นะฮะ เพราะว่าเดินสบายสบายแต่มันไม่สบายอย่างที่คิดคือมันร้อนนะฮะ แต่ก็เจอของครับที่ต้องการอะไรเงี้ยมาถ้ามาตะวันเนี่ยมักจะได้เจอก่อน ก็เป็นราคาแบบพ่อค้าเลยนะครับนะฮะ ผมซื้อเนี่ยส่วนมากจะซื้อแล้วก็ฝากไว้ที่ร้านเนี่ยอย่างวันนี้ก็ซื้อแล้วได้แล้วชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้ที่ร้านตอนกลับก็ถึงกลับมา
ของท่านขี่ตามซอกตามซอยแล้วนะคะกรุณานำรถจักรยานยนต์ของท่านมาจอดที่ลานจอดรถนะคะ แล้วก็เดินเหมือนคนอื่นเอานะคะ จักรยานยนต์ทุกประเภทเลยนะคะห้ามขี่แล้วนะคะ หมดเวลาของท่านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าได้เดินแล้วนะคะถ้าเกิดอุบัติเหตุไปคุณต้องรับผิดชอบ
เจอเครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้นะเป็น
ทุกประการ
อิเล็กโทรนไม่ใช่นะเป็นโนรุ่นเก่าหรือเปล่านะครับเนี่ยสภาพยังสวยอยู่เลยนะฮะ น่าจะเป็นโนนะเนี่ยตู้โบราณตู้นาฬิกานะฮะตู้โชว์ โอ้ร้านนี้มาสวยๆงั้นเลยครับนะฮะ สนใจมาดูครับนะพฤหัสหน้านี้น่าจะยังอยู่เนาะ หรือว่าไปแล้วก็ต้อง ลองมา <laughs> ลองมาดู วันนี้ก็ถ่ายมาเยอะนะครับนะก็จัดไปเป็น2 EP นะครับ EP ละ10 กว่านาทีประมาณนี้นะครับไม่ยาวเกินผมก็จะ render งานก็ยาวนานเครื่องอาจจะทนไม่ไหว ตลาดไทคลองถมปทุมธานีนะครับนะฮะเที่ยวกันได้เลยนะครับ มีทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะช่วงบ่ายๆไปถึงมืดนะฮะมืด 3-4 ทุ่มแล้วมั้งประมาณนี้เนี่ยนะครับนะฮะ ตลาดไทคลองถมปทุมธานีนะครับอยู่หลังตลาดไทขายผลไม้นะครับนะฮะ